คุยกับน้องนานนานกลับมาถึงบ้านเราซึ้งเป็นปี ไม่เป็นกินและนอนเลย รักษาอย่างดี แต่ใจน้องมันยังเหี่ยวโอ้เมืองมองขิดงามพี่เจียมน้องข้างก็คงอังเรือ โอ้รักน้องดังเดือ ที่บรรณาข้างรักษาความเป็น จุดเทียนบูชาอธิษฐานบรรเลง ให้รักพี่ อย่ามีวิแววเอา เดี๋ยวเจอ เดี๋ยวต้อนรับสาวๆด้วยนะกันนะคะ หัวใจอันนั้นเป็นเหล็กหัวใจอันนั้นเป็นเหล็ก ยายเก็บไว้เดียยายไปต้นเดียใจน้องแม่แต่เดียวยายเบี้ยวเคยบังเต้หัวใจเป็นฟ้ามันเป็นลาดเฮียลงห่างไกลกวยแต่พี่ตั้งแต่มาจะไปแน่เด้อ พี่น้องอยากฟังผลงานก่อนรับใดสั่งจองกันเข้ามาด้านหน้ารถแห่ค่ะ หลับจากคนแข็งรักหัวใจน้องเหียที่มุกดา ตอนที่น้องนั่งรัก ก๋วยเตี๋ยวของพี่คนดีแรกเจอจะนอนกลางวันมันก็ยังละเมอ ถ้าไม่เจอพี่จะต้องตายแน่นอน ฝากพี่น้องบ่
กวาดไปกวาดไปกวาดไป กวาดไปกวาดไปกวาดไป เทศบาล กวาดไปกวาดไปกวาดไป เดี๋ยวเข้าไปเขาก้อนแล้วเขาก้อนเขาก้อน
โอเคค่ะเดี๋ยวจัดให้เด้อ เอาสิแม่ห้างตะเบ็ดแต่พี่ เพื่อสิครับมันสิว่าหลายรอบเติบบ่ อาทิตย์ขึ้นก่อนใครในสยามวิวงามงามเมื่อนี้เพื่อนน้ำตาแสงอาทิตย์ส่องแม่น้ำโขงมันเมวา สาวของเจียมเมื่อนี้คนรักลา นึกถึงทางเปิดแหงลาลอย มีไม่จอยบ่สมรอของทาง คำสัญญาบอกมีความหมายจักหน่อยใส่ว่าสิหาแต่ภาพเป็นสีบ่ลบหอยตัวให้คอยน้ำตาย้อย บ่เป็น ทาง ยืนไว้หน้าเบิ่งให้ฟ้าแสงขึ้นกับเด่นเห็นแม่พระเจ้า มันดาวอยู่ใจนัดน้องไว้อย่างนี้ไม่พบแดงเงินมาเป็นมันกันตั้งหน้าคนมาทาน้ำตาได้ละไม่บางลงมาสบน้องตาเพ ตาเป็นแดงโอรักวันใหม่หาเต็มสดใส บอกเลยงามตา มีคนยืนเดียวได้คนที่หักพายถ่ายรูปบ่เป็นทาง ใจบ่มันแน่นคือสีแต้มตาเก็บไปมากนักง่ายแต่น้อใจใจ หมดความหมายคือหมอกถึกแสงความหักหมดแหงมันลาลอยทั้งใจ ภาพเขียนสีสามพันดีบ่เลือนหาย แต่ใจคนบ่ทันดนก็เปลี่ยนไปเบิ่งอยู่ของกันลาวไทยน้ำตาไหลลงยาวยาว ลมหนาวตั้งหัวใจตึงลมหนาวตั้งหัวใจตึงแล้วก็คิดถึงก็ดึงอ้ายบ่อยู่ทั้งผู้มันปวดจ้าจ้าดาวอ่อนเข้าใส่กันมีคนกอดกันให้โลกคนนั้นถ่ายรูปคู่เซลฟี่มาจากอายให้ดำชักทำลงหน้า คนเอง มาใจ เจ็บหลาย เดี๋ยวผลงานให้พี่น้องขอมาสักครู่จัดให้แน่นอนแล้วกันนะจ๊ะ
อยู่ในช่วงก่อนออกก่อน
มีสิได้มาไปกันกันบ่ไปแล้วก็ต้องนนก็ต้องนานมาแล้วนะที่ตาเฮาสองคนนั้นบ่ได้ชวนกันไปต้องไปนั่งมากระโดงที่ต้องเป็นเด็กน้อง น้องสิพาไปกับทุกความลางสิพาไปนาง เดินดินดังเดินดินดังเดินดินดังเดินดินเดินดินเดินดินดังเดินดินดังเดินดินดังเดินดินเดินดินเดินดินดังอายุเทิงน้องอยู่ตลาด เปลี่ยนกันลุกเปลี่ยนกันลุกเปลี่ยนกันนั่ง อายเด็กเดินน้องเด็กเดินเฮาเด็กนาง มันก็เสียวทุกครั้ง อายยามลุกมันดังมันดังมันดัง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 ตอนเฮาเดินดินดัง คือตอนเราเป็นเด็กน้อยที่ได้กลับมาสมัยบรรยากาศก็มาบ่มีแนวสิมาอีกไอ้ก็เสียละกันว่าโอ้จะหักกันคือมือเก่าเอ้ย ดอกสิพาไปทบทวนความหลังสิพาไปนาง เดินดิงดัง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 เดินดิงเดินดิงเดินดิงดังอาอยู่เทิงน้องอยู่ตลาด เปลี่ยนกันลุกเปลี่ยนกันลุกเปลี่ยนกันนั่ง อายเด็กเดินน้องเด็กเดินเฮาเด็กนาง มันก็เสียวทุกครั้ง ยามลมมันดังมันดังมัน ตอนหัวเดินดิงดัง เดี๋ยวไปสั่งป้า น้องสิพาไปทบทวนความหลังสิพาไปนา เดินดิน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  ตาอยู่เพิ่งน้องอยู่ตลาด เบียดกันเบียดกันเบียดกัน อาได้เดินน้องเดินมาได้งาน มันก็เสียวทุกครั้ง ไอ้น้ำลมมัน มัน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  เดินดิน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  อาอยู่เพิ่งน้องอยู่ตลาด เบียดกันลุกเบียดกันลุกเบียดกันนะ อาได้เดินน้องเดินมาได้งาน มันก็เสียวทุกครั้ง ไอ้น้ำลมมัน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  มันเดินดิน หากพี่จะทำพี่รักก็กลัวเมียน้อยใจ พี่สัญญาทำไม ไม่แน่จริงร้ายกว่าลิงนอคนร้ายกว่าลิงนอคน เสียงนังดันดันดนเสียงนังดันดันดนอารมณ์พักวันมาพ่ออีพีก็สกีตอนนี้มันห่อเห็นเจ้าแห่งตนกันบ่มาถึงพี่มีเมียเก็บกันเกลือรับใจมาจืดกันก็นึกหัวไปเพิ่มกินมากเพิ่มดังแน่นวางสวง งานดอกไฟเมืองเลยให้กระจับแขนเดินกับเป็นหลายคู่ขอบคุณค่ะ เขาพระจงเมียงูดูระไตทาง น้ำตาพังไหลร่วง งานดอกไฟปีนี้ เขามากอยากในแฟนเมื่อทวง เขาไม่รักไม่ห่วงมาจีบเรา เพราะว่าเขามีเมียเพราะว่าเขามี เมีย พี่กายไอ้ก็เสือพี่กายไอ้ก็เสือกับ อาจงฝากน้องสักต้นกับกับผมไม่ซีสักกับฝ้ายปีหน้ายังจะได้ซื้อไก่น้องกินไหลพวงซื้อเอาปองให้น้องกินไหลนวลซื้อเอาปล่อยให้เป็นน้องเองก็สมตะเกตต้องแขนน้อง ต่อแขนน้อง
อยู่ด้วยกันในชั่วโมงส่งท้าย กับพวกเราทีมงานรถแห่ไก่โก้นีโน่ยโสธรพี่น้องยางไม่ไปน้ำกันนะพี่น้องเด้อเดี๋ยวมาสิบหอบบา วันนี้ไปแบบเพลินๆด้วยกันก็แล้วกันนะครับ